สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาปลูกบอนนะคะ เป็นบอนที่เราดึงออกมาแล้วแบบว่า เอามาแช่น้ำนะแช่น้ำใส่ไว้แล้ว จนว่าเขาแตกกอดีแล้วค่ะ นี่เราใส่ในถังไว้ค่ะ ใส่ในกระแป๋งไว้ แช่น้ำแล้วก็น้ำเปล่านะคะ เราตัดมาเราเลือกต้นพันธุ์แล้วเราก็แช่น้ำเปล่าไว้เลยค่ะ เราก็คัดต้นสวยๆแล้วเราก็จะมาปลูกค่ะ วันนี้ได้ฟาโรมาต้นหนึ่งเดี๋ยวหาก่อน แน่นแล้วอ่ะอุ้ยหัก หักแต่ก็ อุ้ยน้ำเยอะเดี๋ยวใส่น้ำก่อน น้ำหมดเลยค่ะ น้ำหมดดึงยาก สามารถ ดึงออกจากต้นค่ะแล้วก็ใส่น้ำแยกไว้เลยค่ะ ให้เขาแบบฟื้นตัวดีแล้วเราก็เอามาปลูกได้ค่ะ นี่ ฟาโรของเราค่ะ เราใช้ดินขี้เถ้าถ่านนะคะปลูกเลย เสียบลงไปเลย จะได้สวยๆตรงนี้ค่ะ เสียบเลย ขี้เถ้าถ่าน เดี๋ยวหน้าดินมาปลูกอีกที
If we could get together, we'd be something.
สวยๆค่ะ
I think you're really something, all I say.
ที่ได้ตัวนี้ซัน ชายเดย์มา ใบเขาสวยเราชอบมากเลยซัน ชายเดย์นะ
If I was ever given one more chance to waste a day with you, my favorite game.
ดึงออกก่อน
'Cause when I see you smile, my heart just
ซันชาย เดย์กลายเป็นต้นแม่แล้วค่ะ
I think you're really something, that's a fact.
ใหญ่ๆ สวยๆเลยค่ะ อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นแมจิกลายแมจิกลายยังไม่ปลูกนะ ปลูกซันชายเดย์ ใบเขาสวย ใช้ขี้เถ้าถ่านลงไปเลยค่ะ เพราะว่า มัน ก็จะทำให้แบบ
And with each brand new day,
ดินเขาไม่แน่น มาก
you know I always say, I think you're really something, that's for sure.
หน้าดินกบนิดนึง ปลูกง่ายๆสบายๆ
If we could get together, we'd be something.
แล้วก็เอาค่อย เอา ใบไม้แห้งค่ะมาปก ได้
I think you're really something, all I say.
นี่ได้อะไร
If I was ever given one more chance now
ฟาโร อันนี้เป็นสบู่ เลือด
to waste a day with you, my favorite game.
อันนี้เป็นสบู่เลือด
'Cause when I see you smile, my heart just skips a while.
เลือด
I think you're really something, that's a fact.
ก็จะต้นใหญ่ แต่ก็โตค่ะแป๊บเดียว ปลูกฟาโรดีกว่า ฟาโรจะได้ขยายพันธุ์ ฟาโรขยายฟาโร
And with each brand new day, you know I always say, I think you're really something, that's for sure.
มีฟาโรมาสองต้น ฟาโร ก็หน้าออกแล้วค่ะ
If we could get together, we'd be something. I think you're really something, all I say.
สบู่เลือดเก็บไว้ก่อนค่อยเอาไว้วันหลัง
If I was ever given one more chance now to waste a day with you, my favorite game. 'Cause when I see you smile, my heart just skips a while. I think you're really something, that's a fact.
นี่ก็จะแช่น้ำไว้เหมือนเดิมไม่ตายค่ะ ยังไม่ปลูกก็แช่น้ำไว้ก่อน
And with each brand new day, you know I always say, I think you're really something, that's for sure. If we could get together, we'd be something. I think you're really something, all I say.
ไปหาใบไม้มาใส่ก่อนนะคะ
If I was ever given one more chance now to waste a day with you, my favorite game.
หาใบไม้ก่อน
'Cause when I see you smile, my heart just skips a while. I think you're really something, that's a fact.
คลุมหน้าดินได้ใบไม้แห้งก็ใช้ได้แล้ว ค่ะ
And with each brand new day, you know I